พระคาถาเหมกะ พระคาถาเหมกะบทนี้ท่านว่าพระคาถาบทนี้เหมาะสำหรับผู้ชาย ผู้หญิงไม่ให้ใช้ เพราะเป็นพระคาถาสำหรับผู้ชาย ท่านให้ใช้ภาวนาเสกขี้ผึ้ง เสกแป้ง เสกหมาก เสกผ้าเช็ดหน้า ให้เสกภาวนาสามจบห้าจบ หรือภาวนาหนึ่งจบก่อนที่จะไปพบปะเจรจากับผู้คน จะทำให้ผู้คนที่เห็นหน้าเราจะเป็นที่รักใคร่ดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ṭhapetvā ñātisāro hi tiṭṭhiyo avasesāmaṃ disvā rājantu. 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 Ṭhapetvā ñātisāro hi tiṭṭhiyo avasesāmaṃ disvā rājantu.